สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะดาก็ยังอยู่ภาคตะวันออกของอเมริกานะคะช่วงนี้นะคะดากำลังท่องเที่ยวอยู่ภาคตะวันออกของอเมริกานะคะวันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวที่รัฐเมนนะคะรัฐเมนเนี่ยจะอยู่ตะวันออกของอเมริกานะคะค่อนไปทางเหนือติดกับแคนาดานะคะรัฐเมนเนี่ยจะติดกับทะเลแอตแลนติกนะคะคนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ส่วนมากจะเป็นคนเชื้อสายฝรั่งเศส อังกฤษ และแคนาเดียนนะคะ เนื่องจากรัฐเมนนี่อยู่ติดกับทะเลทำให้มีหมู่เกาะมากมายนะคะ ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยทำอาชีพประมง รัฐเมนเป็นรัฐที่มีแหล่งกุ้ง lobster ที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา ถ้าใครได้ไปเที่ยวรัฐเมนนะคะ ก็อย่าลืมไปหากินกุ้ง lobster นะคะรัฐเมนเป็นรัฐที่มีป่าไม้หนาแน่นมากจนได้ฉายาว่า Pine Tree State ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีอุตสาหกรรมป่าไม้ด้วย คนที่นี่ส่วนมากจะอาศัยกันแบบเรียบง่ายนะคะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอของดานะคะ ตอนที่ดาไปเที่ยวภาคตะวันตกของอเมริกา และตอนนี้นะคะที่ดากำลังเที่ยวอยู่ภาคตะวันออกของอเมริกา ทุกคนเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าความแตกต่างของลักษณะภูมิประเทศเนี่ยต่างกันมาก ทางนี้นะคะทางภาคตะวันออกเนี่ยต้นไม้จะเยอะมากแล้วก็เขียวพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะไปทางอุดมสมบูรณ์นะคะ รัฐที่ดาขับผ่านๆมาเนี่ย ทุกรัฐเลยนะคะ เจอแต่ต้นไม้เขียวๆ ในความรู้สึกดานะคะถ้ามาทางภาคตะวันออก เราน่าจะมาตอนช่วงใบไม้ร่วงอ่ะดาคิดว่ามันน่าจะสวยมาก เพราะว่ามันต้นไม้เยอะมาก ถ้าใบไม้ร่วงเนี่ยต้นไม้มันแบบใบไม้มันจะเปลี่ยนสีนะ มันอาจจะแบบดูสวยมาก อันนี้คือจินตนาการนะ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าดามีโอกาสที่จะมาอีกครั้ง ดาจะมาในฤดูใบไม้ร่วงนะ จะได้เห็นว่ามันจะเป็นยังไง ที่นี่นะ รัฐเมนเนี่ย ดาชอบมากเลยนะ มาถึงเนี่ยดารู้สึกเลยว่ามันสงบ ดาได้ผ่านเมืองเล็กๆบ้างนะ แต่ว่าดาไม่รู้ว่ามันเมืองใหญ่หรือว่าเมืองที่แบบเป็นเมืองหลวงของเขาอ่ะมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเมืองที่ดาผ่านมันส่วนมากจะเป็นเมืองเล็กๆชนบท น่าอยู่อ่ะ น่าอยู่มาก แล้วก็ดาก็ได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะ พอดีเขาใส่หมวกแล้วก็มันเป็นตราสัญลักษณ์ของไอโอวา แฟนดาก็เลยเข้าไปพูดคุยกับเขา เขาบอกว่าเขาว่าเคยอยู่รัฐไอโอวามาก่อน แล้วก็พอเขาเกษียณเขาย้ายมาอยู่เมน เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เขาชอบมาก มันสงบ แล้วก็ผู้คนเนี่ยใจดีอย่างเงี้ย เขาบอกว่าปกติเนี่ยรัฐเมนเนี่ยเท่าที่ดารู้มันจะเป็นรัฐที่มีอากาศหนาวยาวนาน แล้วก็หิมะจะตกเยอะ เพราะมันอยู่ใกล้กับฝั่งแคนาดา แต่เขาบอกว่าเขามาอยู่ที่นี่ 9 ปีแล้วนะ ก็ไม่ได้เจอหิมะที่แบบ ตกเยอะแล้วก็หนาวมาก จนแฟนดายังถามเลยว่า หลังจากเกษียณมาอยู่ที่นี่กันไหม ดาบอกว่าก็เป็นอีกรัฐหนึ่งนะที่ดาชอบ
นี่แหละถึง คือ
แต่ในความรู้สึกดานะ
อะไรนะเดเพันโยพันโยโซ
ดาว่าน่าจะรัฐที่ทางตะวันออกค่อนมาทางใต้น่าจะดีกว่า เพราะว่า ถ้ามันค่อนมาทางใต้เนี่ย อากาศร้อนอ่ะมันจะมีเยอะกว่า ดาว่า มันน่าจะแบบปลูกผักปลูกอะไรได้ดีกว่า ถ้าจะย้ายควรจะย้ายมาอยู่ทางนั้นมากกว่ากลับเข้าเรื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดาได้มาเที่ยวนะคะ ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติชื่อว่าอาเคเดียนะคะ ที่นี่จะมีทะเลสาบหลายที่นะคะ บอกเลยว่าอย่าถามว่ามันมีชื่ออะไรบ้าง จำชื่อไม่ได้ไปมาตั้งแต่เป็นชายหาดแล้วก็เดินป่า ดาจะเจอเห็ดเนี่ยเยอะมาก ดาเนี่ยเป็นคนชอบดูวิดีโอที่คนนะเก็บเห็ดนะ แล้วพอตอนเดินเข้าป่าเนี่ย ตาดาเนี่ยไม่ค่อยจะไปมองธรรมชาติความสวยงามหรอก มองหาแต่เห็ด มองหานะ แต่ว่าไม่ได้เอา ก็คือแบบเหมือนชอบอะ ชอบแบบ เห็นเห็ดแล้วจะชี้ให้แฟนดูว่าเนี่ยฉันเจออีกแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากินได้ไม่ได้ อันนี้นะคะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ชื่อบาร์ฮาร์เบอร์นะคะ เมืองนี้ก็คือเขาจะเป็นแบบเป็นจุดท่องเที่ยว ส่วนมากนักท่องเที่ยวถ้าไปแล้วเขาก็จะแวะไปที่นี่ เพราะว่าจะมีขายของฝาก มีโรงแรม มีอะไรอย่างเงี้ย พวกดาก็แวะไป พวกดาไม่ได้พักที่นี่แต่แวะไป แฟนดาบอกว่าถ้ามาที่เมนแล้วต้องกินกุ้ง lobster ดาได้โอกาสเลย ตอนแรกดาจะไม่กินดาว่ามันน่าจะแพง เขาบอกไม่ได้ครั้งหนึ่งถ้ามาแล้วต้องกิน โอเค กินก็กิน พอเข้าถึงร้านอาหารปุ๊บ ดาก็สั่ง lobster แฟนดาเนี่ยกินไม่ได้ค่ะ แพ้ lobster เขาบอกว่าเขาจะพยายามกินให้มันกิน lobster ได้ แต่ว่าตอนนี้พอถ้าเขา taste หรือว่าแบบกินเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาก็จะมีอาการแพ้ดาก็เลยได้กินคนเดียวนะคะ ตอนไปสั่งปุ๊บเนี่ย คนข้างๆเนี่ยเขาก็ถามว่า ทำไม คือเขาหันมามองพวกดานะ ก็คือดาเนี่ยสั่ง lobster แล้วเขาหันมามอง แล้วเขาก็ถามว่าทำไมยูไม่ได้สั่งด้วย ก็คือเขาล้อแฟนดาว่าสั่งแต่ให้ภรรยาตัวเองกิน แฟนดาบอกว่าเขากินไม่ได้ เขาก็เลยขำเขาว่าเรื่องนั้นก็เลยดาก็เลยเป็นฝ่ายโชคดีคนเดียว ตอนที่นั่งกินนะ เขาจะมีแบบเหมือนพลาสติกเอี้ยมอะมาให้ดาใส่ เพราะว่ามันจะกระเด็นอะไรเงี้ย เหมือนเด็กเลย แฟนดาถ่ายวิดีโอก็บอกเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้เธอเลยนะเนี่ย เธอจะได้รู้ว่าลักษณะตอนที่เธอกินเนี่ยมันเป็นยังไง หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาเดินเที่ยวแถวริมทะเลนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นพวกดาก็กลับเข้าที่พักรุ่งของอีกวันนึงนะคะ ก็ออกมาต้องท่องเที่ยว ส่วนมากลักษณะ บรรยากาศเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะคะ แต่อากาศนี่ดีมากวิวสวย มันจะเป็นที่มันจะเป็นแบบภูเขาหินสูงๆอ่ะ แล้วก็เราก็จะมองเห็นพวกทะเลสาบเนาะหลายที่มากก็คือขับรถไปเนี่ยก็คือถ้ามองอ่ะเผินๆก็คือเหมือนกับอยู่ที่เดียวอ่ะเพราะว่าลักษณะมันใกล้ๆกัน ถ้าอยู่ตามวิวที่ดาถ่ายให้ดูเห็นไหมบรรยากาศนี่สวยมากดาก็เลยคิดถึงว่าที่ผู้ชายคนนั้นเล่าให้ฟังเนี่ยก็คงจะน่าจะจริงอยู่นะ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือ สวยจริงๆอ่ะสวยจนอยากมาอยู่เลยอ่ะแนะนำเลยนะคะ ถ้าใคร อยากไปเที่ยวเนี่ยรัฐหนึ่งเลยนะคะที่ดาอยากแนะนำก็คือควรจะไปที่รัฐเมนนะคะ ดากับแฟนเนี่ยใช้เวลาเที่ยวอยู่ที่นี่นะคะประมาณ 2 วัน แต่จริงๆแล้วถ้าเราแบบเที่ยวให้ทุกที่คงจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ แต่ดาใช้เวลาที่นี่แค่ 2 วัน เพราะพวกดา plan ที่จะไปเที่ยวที่กรุงวอชิงตันดีซีกันต่อนะคะ รัฐทางฝั่งตะวันออกเนี่ยส่วนมากจะเป็นรัฐที่มีขนาดไม่ใหญ่นะคะ วันวันหนึ่งพวกดาเนี่ยจะขับข้ามรัฐเนี่ยประมาณ 2-3 รัฐเลยนะ ช่วยกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ดูวิดีโอต่อไปของดานะคะ ที่ไปเที่ยวกรุงวอชิงตันดีซีนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของดา สวัสดีค่ะ